ในข้อ 8 ครับ 1 ช้อนโต๊ะเนี่ย ถ้าลูกเอาไปตวงน้ำตาล ลูกจะได้น้ำตาลมา 37.5 กรัม 30 กว่ากรัมเอง นะ น้ำตาล 1 ช้อนนะ 37.5 กรัมนะ ลูกต้องการ เอาไปตวงน้ำตาลเนี่ยนะครับ ตักน้ำตาลจำนวน 1.5 กิโลกรัม จุด 5 หมายถึงครึ่งหนึ่งใช่ป่ะ อันนี้คือ 1 กิโลครึ่ง งั้นจากกิโลกรัมลูกทำหน่วยเป็นกรัมให้เหมือนกันกับหน่วยของตัวนี้ก่อน 1 กิโลกรัมมี1,000 กรัมใช่ไหมครับ จาก 1 กิโลกรัมเท่ากับ1,000 กรัม คำว่ากิโลหมายถึงพันครับ ดังนั้น 1.5 กิโลกรัมพอจะคิดเป็นกรัม ลูกจึงต้องคูณ 1,000 เข้าไปก่อน แล้วลูกก็จะได้หน่วยเป็นกรัมนะครับ โอเค เอาศูนย์หนึ่งตัวแรก เอาศูนย์ตัวแรกไปเลื่อนจุดให้เจ้าจุดห้ามันจะกลายเป็น15แล้วลูกยังเหลือศูนย์อีก2ตัวใช่ไหมครับ ก็เลยกลายเป็น 1,500 กรัม เคลียร์ตรงนี้ไหม อ่ะลูกมีน้ำตาลที่จะต้องตักนะครับ 1,500 กรัม นะ เขาอยากรู้ว่าต้องตักกี่ช้อน1ช้อนคือทีละ 37.5 กรัม เพราะฉะนั้น ตัก1ช้อนจะเท่ากับ 37.5 กรัม เพราะฉะนั้น 1,500 กรัม เท่ากับต้องตักกี่ช้อนนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องตัก เท่ากับ เอา 1,500 กรัมนี่คือน้ำตาลทั้งหมด นี่คือน้ำตาลทั้งหมด น้ำตาลทั้งหมดหารด้วยน้ำตาล1ช้อน แล้วตรงนี้ออกมาเป็นจำนวนช้อนหรือจำนวนครั้งละ งงไหมครับ โอเค เวลาตั้งหารลูกต้องทำให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็ม ตัวตั้งไม่ต้องเป็นจำนวนเต็มก็ได้แต่ตัวหารต้องเป็นจำนวนเต็มก่อน งั้นถ้าทำให้เป็นจำนวนเต็มมันจะเป็น375ลูกจะพบว่ามันต้องเลื่อนจุด1ตำแหน่งใช่ไหม เลื่อนจุด1ตำแหน่ง แล้วค่าเยอะขึ้นก็แปลว่ามันคูณด้วย10เช่นเดียวกันลูกก็ต้องไปเลื่อนจุดตัวนี้1ตำแหน่งก็คือคูณด้วย10จาก 1,500 ก็กลายเป็น 15,000 โอเคนะ อ่ะ ตรงนี้ อาจจะตัดทอนด้วยแม่ห้า ไปเรื่อยๆ ถ้าคนคล่องเขาก็จะใช้แม่25แต่ถ้าเราไม่คล่อง แม่ห้าไปเรื่อยๆยังพอได้ แล้วเดี๋ยวไปต่อด้วยแม่สามเห็นไหมครับตัดหลายครั้งหน่อย นะครับ ตรงนี้จะได้40ครั้ง40ครั้งครับหรือว่า40ช้อนครับ นะพอดีเวลามันหมดแล้วนั้น คือไม่มีเวลาตัดเลขให้ดูแล้ว แต่บอกว่าตอนที่ลูกตัดเลขลูกใช้แม่ห้า ถ้ามันยังลงท้ายด้วยห้าลงท้ายด้วยศูนย์อยู่ใช้แม่ห้าไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่มันไม่ได้ลงท้ายด้วยห้าหรือศูนย์แล้วเนี่ย ลูกก็ค่อยใช้แม่สาม โอเคนะ เดี๋ยวก็ตัดได้คำตอบนี้แหละ